คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ทางการศึกษาและให้ความรู้เท่านั้น ไม่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆ หากมีการใช้รูปภาพวิดีโอหรือสื่อประกอบ ขออนุญาตเพื่อสนับสนุนการอธิบายเนื้อหาให้เข้าใจง่ายขึ้น ทางผู้จัดทำได้พยายามตรวจสอบความถูกต้องและขอข้อมูลอย่างดีที่สุดแล้ว แต่หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลที่สนับสนุนการสร้างสรรค์วิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุขครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Phatcharawat Siribhun ม.5/2 เลขที่ 11 วันนี้ผมจะมาพูดถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของเราที่หลายคนยังมีความเชื่อผิดๆอยู่ครับ เมื่อพูดถึงระบบสืบพันธุ์เนี่ยก็คงมีหลายอย่างเลยที่ผู้คนมักเข้าใจผิด โดยวันนี้เนี่ยผมก็ได้รวบรวมมาอยู่ 5 ข้อด้วยกัน เราจะมาหักล้างความเชื่อผิดๆและอธิบายข้อเท็จจริงให้เข้าใจไปพร้อมๆกัน หากพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ข้อที่ 1 ผู้ชายสามารถผลิตอสุจิได้ตลอดชีวิตโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง หลายคนคงคิดว่าผู้ชายเนี่ยผลิตอสุจิได้ตลอดไป แต่จริงๆแล้วอสุจิของผู้ชายไม่ได้มีคุณภาพเหมือนเดิมตลอดชีวิตนะครับ จากข้อมูลทางการแพทย์ ผู้ชายจะมีปริมาณและคุณภาพของอสุจิสูงสุดในช่วงอายุ 18-25 ปี หลังจากนั้นเนี่ยระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ซึ่งเป็นตัวช่วยกระตุ้นในการผลิตอสุจิจะเริ่มลดลง ทำให้ความสามารถในการเจริญพันธุ์เริ่มลดลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังอายุ 40 ปีขึ้นไป คุณภาพของอสุจิอาจลดลงถึง 30-50% เลยทีเดียว ข้อที่ 2 ผู้หญิงสามารถผลิตไข่ใหม่ได้ตลอดชีวิต มาถึงเรื่องของผู้หญิงกันบ้างนะครับ มีหลายคนเชื่อว่าผู้หญิงสามารถสร้างไข่ใหม่ได้เรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเกิดมาพร้อมกับจำนวนไข่ที่มีจำกัด และจำนวนไข่จะลดลงเรื่อยๆตามอายุ จากข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยผู้หญิงเกิดมาพร้อมไข่ประมาณ 1-2 ล้านฟอลลิเคิล แต่เมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์จะเหลือเพียง 400,000 ฟอลลิเคิลเท่านั้น และตลอดชีวิตของผู้หญิงจะมีเพียง 400-500 ฟอลลิเคิลเท่านั้นที่ตกไข่ ส่วนที่เหลือนั้นจะฝ่อไปตามธรรมชาติ แล้วเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยโอกาสตั้งครรภ์ก็จะลดลง และความเสี่ยงของความผิดปกติทางพันธุกรรมก็เพิ่มขึ้น เนื่องจากคุณภาพของไข่ที่ลดลง ข้อที่ 3 มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก ยังไงก็ไม่มีทางท้อง อีกหนึ่งความเชื่อผิดๆนะครับที่อันตรายมาก นั่นก็คือครั้งแรกยังไงก็ไม่ท้อง ซึ่งไม่เป็นความจริงเลย ความจริงก็คือการตั้งครรภ์ขึ้นอยู่กับช่วงตกไข่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นครั้งแรกหรือไม่ ถ้าหากมีเพศสัมพันธ์โดยไม่มีการป้องกัน และอสุจิสามารถเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ได้ ก็สามารถตั้งครรภ์ได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้อสุจิสามารถอยู่รอดในมดลูกของผู้หญิงได้นานถึง 5 วันเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยแม้จะมีเพศสัมพันธ์ก่อนวันตกไข่ 2-3 วัน ก็ยังมีโอกาสที่จะท้องหรือตั้งครรภ์ได้นั่นเอง ข้อที่ 4 อสุจิอยู่ข้างนอกไม่กี่วินาทีก็ตายหมดแล้ว ความเชื่อที่ว่าอสุจิอยู่ข้างนอกได้แค่แป๊บเดียวก็ตายแล้ว นั้นไม่ถูกต้องเสมอไป อสุจิเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง 5 วันในมดลูกของผู้หญิง ถ้าสภาพแวดล้อมนั้นเหมาะสม แต่หากอยู่ข้างนอกอสุจิจะตายเร็วขึ้น เช่นหากอยู่บนผิวหนังหรือเสื้อผ้า อาจอยู่รอดได้เพียงไม่กี่นาทีถึง 1 ชั่วโมงเท่านั้น ข้อที่ 5 ถ้าผู้หญิงไม่มีประจำเดือน แสดงว่าไม่ท้องแน่นอน หลายคนคิดว่าถ้าประจำเดือนยังไม่มาก็คือไม่ท้อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยการไม่มีประจำเดือนอาจเกิดจากหลายสาเหตุ เช่น ความเครียด ฮอร์โมนผิดปกติ การออกกำลังกายที่หนักเกินไป หรือภาวะถุงน้ำรังไข่ PCOS ซึ่งอาจทำให้รอบเดือนมาไม่ปกติ ดังนั้นเนี่ยการไม่มีประจำเดือนไม่ได้หมายความว่าไม่ท้องเสมอไป วิธีที่ดีที่สุดคือใช้ชุดตรวจการตั้งครรภ์หรือพบแพทย์เพื่อความแน่ใจ ทั้งหมดนี้ก็คือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ที่เราได้หักล้างกันไปแล้ว การรู้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องจะช่วยให้เราสามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้ดียิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงจากข้อมูลที่ผิดได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ข้อที่ผู้คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ผมหวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ